안 녕 하 세요 พวกเราอันนี้อันนั้น
안 녕 하세 요 อันนี้อันนั้น
ค่ะวันนี้ก็จะพามา reaction song Korea นะคะ เป็น special video ของ Youngjae ค่ะ Youngjae GOT seven
อืม
ชื่อเพลงว่า Walk with Me ค่ะ โอ้ยสวยจัง
그대 미소 하나뿐인데 어떻게 내 마음이 이렇게 바뀔 수 있죠? 기적이 있다면 이런 게 아닐까. 나답지 않은 말 따사로운 생각을 해. 바르던 그대 발걸음은 어느새 나와 더 같아질 때쯤
อีสาน
난 잠에서 깨어 다시 생각해요. 시린 겨울바람을 그대와 갖고 싶어요. 한 걸음만 더 다가와줘요.
เขินเลย
เพราะมาก
조금만 아주 조금만 더 그댈 가까이 보고 싶어. 이대로 우리 마주보며 함께 할까요? 내 손을 잡고 같이 걸어가줘요.
ค่ะโย
꿈보다 더 꿈 같아. 내 앞에 펼쳐진 모든 게 아름다워. 바랄 게 없어요. 무슨 생각을 해요? 아무 생각 말아요. 우리가 함께 있는 이 순간이 혹 거짓말은 아닐까. 한 걸음만 더 다가와줘요. 조금만 아주 조금만 더 그댈 가까이 보고 싶어. 이대로 우리 마주보며 함께 할까요? 내 손을 잡고 같이 걸어가줘요. 그댄 어떤가요? 이젠 내 눈을 바라봐요. 멀리선 항상 그대를 지켜봤었던 걸. 내 아픈 기억들, 초라했던 내 모습, 지금 이대로 날 안아주면 다 녹아내릴까. 한 걸음만 더 다가와줘 요.
ชอบท่อนนี้มากเลยอะ
조금만 아주 조금만 더 그대 가까이 보고 싶어. 이대로 우리 마주보며 함께 할까요? 내 손을 잡고 같이 걸어가줘요.
ดูเพลิน
หอยเป็น feel แบบนั่งร้องเพลงอยู่ด้วยกันในวันที่แบบกลางต้นคริสต์มาสไปเลยจ้ะแม่
เนื้อเพลงดีมาก
เนื้อ เนื้อเพลงเขิน
อืม
ไปไปไปไหนไปหมดอะตอนเนี้ย
ชอบดนตรีแบบนี้มากเลย
อืมโรแมนติก
อืม
รู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจมาก เสียง YOUNGJAE อีก ดนตรีอีก ภาพบรรยากาศอีกแม่ คือดี
ดีนะเปิดซับ
<laughs> ไม่งั้นก็จะดำน้ำไปก่อน
อืมน้ำตามอันนี้คือแบบอ่านอ่านไปเขินไป
อืมเนื้อเพลงเขินมากแม่ แต่เป็น feel ที่ดี
อืมชอบมาก
อืม น่ารักมากเลยอ่ะ
มีใน Spotify ไหมนะ
อีว่ามี เอาเข้า playlist แล้วหนึ่ง
ใช่
ค่ะก็ฝาก stream เพลงของ YOUNGJAE ด้วยนะคะ Walk with Me นะคะ เป็น stream ใน YouTube หรือว่าใน stream เพลง music ต่างๆ อีว่าคิดมีคิดว่ามี
อืม
อืม
ต้องไปหาดูแหละ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ YOUNGJAE ค่ะ แล้วก็ฝากช่องเราด้วย UnniUnnun นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย